ครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันในหัวข้อที่เกี่ยวกับยางขอบประตูตัวถังกันเพิ่มอีกนิดนึงนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยากจะทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับเวลามีผู้ที่สั่งซื้อหรือผู้ที่สนใจยางกระดูกงูนะครับของตัวถังนะครับเราจะเลือกซื้ออย่างไรแล้วให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุดมันก็คือว่าเราจะได้ของที่ถูกต้องนั่นเองนะครับเราจะทำยังไงเราไม่มีวิธีการเลือกยังไงบ้างนะครับที่จะทำให้เราซื้อสินค้าในออนไลน์แล้วเราได้ของที่ถูกต้องนะครับวิธีนี้ไม่ยากนะครับแต่อื่นเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มกันอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เราจะคุยกันอะไรกันบ้างวันนี้นะครับเราจะคุยในเรื่องความแตกต่างกันระหว่างยางกระดูกงูที่อยู่บริเวณขอบของตัวถังเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันสองแบบที่เขานิยมใช้กันอยู่นะครับแบบไหนใช้อย่างไรนะครับนั่นคือหัวข้อวันนี้นะครับดังนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาคุยกันเลยดีกว่านะครับอ่ะเรามาดูกันอย่างนี้แล้วกันนะครับเราเปรียบเทียบเลยแล้วกันสองตัวเนี่ยใช้งานยังไงกันบ้างนะครับอ่ะ อันนี้คือยางกระดูกงูนะครับที่มีอยู่ในท้องตลาดในระบบออนไลน์นะครับในออนไลน์เนี่ยจะเห็นกันเยอะนะครับยางกระดูกงูทั้งสองตัวแบบนี้ก็คือ แบบที่มีปีกกับไม่มีปีกเอาง่ายๆก่อนเลยแล้วกันคือแบบมีปีกหน้าตาอย่างนี้นะครับ แบบมีปีกหน้าตาอย่างนี้นะครับมันจะมีปีกอยู่ข้างๆนะครับอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วอีกแบบหนึ่งคือแบบไม่มีปีก นะครับอันนี้คือแบบที่ไม่มีปีกนะครับ เห็นไหมครับแบบไม่มีปีกหน้าตาอย่างนี้ แล้วเราจะดูเฉพาะสองแบบนี้เท่านั้นเราเอาสองแบบนี้มาเปรียบเทียบกันก่อนนะครับอ่าเห็นไหมครับ ทั้งสองแบบเนี่ยมีขนาดที่ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะครับแล้วขนาดมีขนาดเท่าไหร่นะครับอันนี้แล้วแต่ผู้ขายนะครับเขาอาจจะบอกไว้แล้วขนาดเท่าไหร่แต่ถ้าเรายังไม่แน่ใจเราลองวัดความกว้างก็คือด้านนี้นะครับก่อนได้เลยในรถของเราว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเราก็วัดนะครับความกว้างตรงนี้นะครับนะครับเราจะวัดความกว้างบริเวณนี้นะครับบริเวณที่อยู่ ของตัวถังของเราเองก็จะวัดได้โดยประมาณนะครับตรงนี้อีกอย่างหนึ่งอย่างอย่างที่สอง เวลาเราจับ ตรงนี้จะมีปีกไหมนะครับเวลาจับแบบนี้นะครับลูบไปตรงนี้คือนวมใช่ไหมครับตรงนี้คือบริเวณที่จะเป็นปีก นะฮะ พอเราจับมีแบบนี้ไหม ถ้ามีแสดงว่าเป็นไปได้นั่นคือวิธีการดูแบบที่หนึ่งต่อไปแบบที่สองนะครับ เวลาเราดูว่ารถของเราเป็นแบบมีปีกหรือไม่มีปีกวิธีดูง่ายๆเลยนะครับถ้าเป็นรถรุ่นใหม่เนี่ยนิยมใช้ตัวที่เป็นแบบมีปีกเพราะว่า ในท้องในท้องตลาดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถในปัจจุบันเนี่ยจะมีการบุผนังข้างๆไว้นะครับถ้าเอายางขอบประตูตัวถังที่เป็นแบบมีปีกมันจะไปคุมบริเวณที่เป็นบริเวณที่บุผนังไว้ด้วยนะครับกับตัวถังนะครับดังนั้นพอครอบไปไอ้เจ้าตัวนี้แหละที่เป็นปีกตรงนี้นะครับเป็นปีกตรงนี้ มันก็จะไปคลุมบริเวณที่เป็นผนัง อ่า มันไม่ให้มันเกิดการเห็นช่องว่างอยู่ อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับที่เขาทำเพื่อมีปีกนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งแบบมีปีกจริงๆแล้วเขาทำไว้เพื่อคลุมไม่ให้มันเห็นผนังที่ติดกับตัวถังนั่นเองนะครับเลยไม่มีช่องว่างแต่ถ้าใครซื้อเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้ไปถ้าเอาไปติดรถรุ่นใหม่เนี่ยแนะนำเลยว่าอาจจะไม่ได้เพราะว่าตรงบริเวณผนังอาจจะมีช่องว่างด้วยนะครับประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะมีรูปขึ้นให้ดูนะครับว่าความแตกต่างกันระหว่างตัวแบบที่มีผนังที่ติดกับกับขอบเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นภาพนั้นนะครับโอเค จากนี้นะครับเรานี่คือวิธีการเลือกง่ายๆนะครับในระบบออนไลน์ที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะไม่เห็นภาพไม่ได้สัมผัสดังนั้นวิธีนี้คือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่ทำให้พวกเราสามารถเห็นความแตกต่างนะครับนั่นก็คือเปรียบเทียบได้เลยแตกต่างกันนะครับดังนั้นเวลาเลือกซื้อนะครับ เราควรถ่ายรูปให้ทางร้านหรือว่า ผู้ที่ต้องการจะซื้อนะครับไปสอบถามก่อนดีกว่าแนะนำเลยว่าเราควรจะสอบถามผู้ขายก่อนเลยจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วจะได้ของที่ถูกต้องมากที่สุดครับสำหรับวันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ผมพูดในวันนี้เนี่ยมันมีข้อที่ ผู้ที่สนใจหลายๆท่านอาจจะสั่งผิดได้นะครับอันนี้ ก็คงมีเท่านี้นะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามใต้คลิปนี้ได้นะครับหรือใครมีข้อมูลอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะตอบให้หรืออีกอย่างหนึ่งครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราต้องการสั่งซื้อข้างล่างนี้มีข้อมูลในการสั่งซื้อได้นะครับจะได้ของที่ถูกต้องแน่นอนกว่านะครับสำหรับวันนี้ผมและช่อง GO Eureka ขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมคลิปดีๆแล้วเราจะมีคลิปดีๆออกมาให้อีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ